โอ้
ไอ้นั้นน่ะมันเกินไป
โอ้
อ้าวพี่
โอ้
โอ้ยพี่
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KN Crazy ขับไปเลย
โอ้โหเปิดตัวซะยาวเลย
อย่างงั้นเปิดใหม่สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ขวัญ KN Crazy
โอเค
พี่ขวัญ KN
ได้ ได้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 
พี่ขวัญ
อย่างนั้นก็ไม่ต้องพูดเลยก็ได้นะง่ายกว่า
โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเปิด Lucky Block Doritos กันนะผมนี่คือ Doritos คือตอนเนี้ยมันหา
อู้ โดริโตส
Doritos 3D ไม่ได้แล้วตอนนี้มันมีแต่ Doritos ที่เป็นนาโชอ่ะเป็นแผ่นบางๆอ่ะพี่อยากกินแบบพองๆอย่างเงี้ยแล้วแบบพองๆอย่างเงี้ยแม่งโคตรอร่อยอ่ะทุกคนแบบ
อื ม
the best อ่ะเดี๋ยวนี้หากินไม่ได้แล้วหรือว่าต้องไปหาที่ไหน
อันนี้คือหิวหรือเปล่าก็เลยเปิด luckyblock อันนี้
ไม่รู้เดี๋ยวพี่จะแบบว่าลองไอ้นี่แล้วกันแบบลอง search Shopee เผื่อเจอ
โห
ดีไหมดีไหมเจอ Shopee อาจจะเจอก็ได้อะไรอย่างงี้นะโอเคมา
อืมอืมอืม
เราจะเปิด 64กล่องนะครับผมแล้วก็สู้กันเหมือนเดิมอู้เขียนได้อะไรอะชีสเหรอ อุ้ย
ชีสแล้วก็ได้เพชรข้างบนอ่ะเนาะอืม
เออ
เฮ้ย
หมดกัด
กวนเหรอกวนเหรอ
เฮ้ยหมดกัด
เอ้ ย มดกัดเจ็บเนาะ
โอ้หมดกัด
โอ้ย
พี่นี้อะไร
เฮ้ยนี่มันขุดยากมากเลยอ่ะอีบล็อกเนี้ย
Mountain Dew Voltage Block ฮึบได้หมวก Cool Lens Helmet เฮ้ยได้เคียวอะไรมาโค้ดเลส7 damage
อุ้ยอ๋อเอา
7 damage เนี่ย
เอ้ย กำลังเก็บของอยู่ ทำไมทำตัวอย่างนี
เออซีเป็นอะไรมีดาบมี
้
Mountain Dew อ๋อ
ทำไมทำตัวอย่างนี้
เก็บมาหมดแล้วอ่ะโทษทีนะฮึบเฮ้ยได้อะไรอ่ะโดริโทสกินไม่ได้ ฮึบฟรึบเฮ้ยได้ดาบ Mountain Dew 10 damage เอ้ยเป็นมีดว่ะมีด Mountain Dew ว่ะ ฮึบเมื่อก่อนรู้สึกว่าบ้านเราจะมี Mountain Dew ขายเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วปะ
ไม่รู้ไม่ชี้
ฮึบได้เกงอะไรอ่ะ Voltage Breaking เฮ้ยได้น้องแมว
อุ้ยน้ำ
แมว
โอ้ยได้โดริโทสมากิน
เขียวสีฟ้า Voltage Strike อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นหรอวิโค้ดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ลาวาเกือบไหลโดนหัว อืม
Peace Back Warhammer
นี่ไงเอ้ยไม่เจ็บเหรอ
8 damage เธอดาบอะไร เธอค้อนดาบค้อน
<chuckles> 8 damage ขอทัน 8 damage
8 เหรอ เพราะว่า8 damage มันก็ไม่ตายอยู่แล้วปะดาบในทีเดียวไม่ตาย
<chuckles> เออโหทำไมมันของเกลือจังอ่ะ ของมันดู damage ไม่รุนแรงเลยอ่ะ
อันเนี้ย
เออ
แรงวะ
ก็ไม่ตายอ่ะน่าจะแต่สองทีน่าจะตาย
ทีนี้อะไรอ่ะ Spicy Dorito
เฮ้ยอันนี้ดีต้องอันนี้ดาบคูแรนช์
ทีนี้แหละ YouTuber Popular MMO เดา
คูแรนช์อ่า
ใช่เอาเนี่ย Popular MMO เขาชื่ออะไรนะ
เฮ้ย เราได้เพื่อนของ Popular นะแพทไง
แพทอันเนี้ยเนี่ยชื่ออะไรหัวแดงอะ
อืมอันนั้นใครไม่รู้ไม่รู้ บะฮู้คือกัน
เออ
<laughs>
ฟ้าผ่าตาย
ว้ายน่าสงสารสนีกระไรอ๋อเจ้าเอ๋
วายวายดิบันปะเทือนนี่วะอุ้ยอุ้ยมาเป็นเซต
ย ไม่ต้องพูด
มาเป็นเซต
ว้าย
มัน damage เท่ากันหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรอะ
ใช
แล้วทำไมอันอื่นมัน่หายไปไหนวะเมื่อกี้จำได้ว่ามันมีทั้งเคียวมีทั้งคอทำไมเก็บมาได้แต่มีด
อันอื่นมันหายหรือเปล่า
เอาชึบ
วิโอเคได้แร่หรือยังอ่ะหืม
เพจ อย่าง
<giggles>
ถามไหมเหรออุ้ยดาบ 15 damage
เกิดมายังไม่ได้แร่อีกเหรออืมหืม
ดาบ15 damage ป่ะ
วิอยากได้แอปเปิลทองว่ะทุกคน
เฮ้ยได้ stuff อะอันนี้มาได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แร่อีกแล้วอ่ะทุกคนแล้ว
อุ้ย เครีบเก็บดิ
<chuckles> เอายา โอ้ยจะตายจะตายแล้วไฟมาจากไหนเนี่ย
รีบเก็บ จะไปรู้เหรอ
อ่าผมตาย เออ
<laughs> เก็บให้
ดี
<laughs> อู้เก็บให้นะ
มันขุดลำบากนะทำไมไฟมันติดอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
อันนี้มันติดไฟได้เหรอ
ฟ้าผ่า มั้ง
<chuckles> ดูดิมันติดไฟอ่ะ <chuckles>
อ้าว
ออกไปดิ ไอ้อ้วน
<laughs> เปิดใส่มาเลยระเบิดจุมาระเบิดวิธนูธนูแดงๆ แต่ว่ามันไม่มีลูกธนูอ่ะดิ อุ้ยถืออันนี้เราวิ่งเร็วอ่ะเอ็นขอร้องเลยดิ
ธนูเหรอ อ่ะฮะ
โอ้
โอ้โห ก็ผมบอกเลยว่าถ้ายิงพลาดโดนตัวเองด้วยคุณก็ตายนะครับ
เออก็มาดิครับก็มาดิครับ
<laughs> คุณตายแน่แน่อะคุณตายแน่แน่อ้าว
ที่ขุดดิน โอ้
ตุ่ม
นี่ไงเดโรริโทส
ตุ่มตุ่มตรุมตุ่มตุ่ม
โดริโทสออกมาแล้ว
ตุ่ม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 
เฮ้ยรองเท้าอะไรอ่ะ
ตรุมตรุมตรุมตุ่มตุ่ม
รองเท้า spicy โดริโทส
โอ้ยกางเก
อันนี้อะไรอ่ะ
งสีม่วง
โดริโทสเค้ก เฮ้ยนี่โดริโทส
ก็มีคนบางคนยังไม่ได้แร่อะครับน้องๆอะไร
อ๋อมันต้องหิวก่อนมันถึงจะกินได้เธอ พวกของอ่ะมันมีเอฟเฟกต์นะแต่ต้องหิวก่อน
อะไรไอโดเรโทสอะนะ
ใช่ถ้าเราสามารถทับสูตรให้แบบหิวได้ปะ
ไม่ได้ขี้โกงเลยก็ต้องวิ่งจนกว่าจะหิวอะหิวอะค่อยกิน
ได้หิวแล้วค่อยสู้นะ
เออ <chuckles> โอ๊ย
แพทเด็กกิ้งคนชื่อแพทเขาชอบกินโดริโทสหรือเปล่าทำไมแบบมันถึงมีพวกของแพท
เออ
กิฟเวนวอนสตริงสปีดว้าว
เก็บของก่อนดีกว่านะพอดีว่าของมันก็เยอะเกินอะครับน้อง
ก็มันแล้วยังไงล่ะฮือฮือ
ๆก็มันเยอะเกินก็มีคนแพ้แน่ๆเลยอะวันนี้อะครับน้องๆ
โอ้ ก็นะ
เฮ้ย
ก็เยอะพอตัวนะ
เฮ้ยได้ได้ไงอะ ขี้โกง ขี้โกงเฮ้ย
<laughs>
แหมเอ้ย
ก็แบบ ก็แบบว่าพอตัวล่ะ
กำลังคิดเลยว่าแบบเอ้ยชนะเราล่ะวันนี้เขาไม่ได้แร่เลยหันมาอีกทีเขาได้แร่แล้วชิบหายละ
<laughs>
ที่ไหนทุกค
หัวเราะที่หลัง
น
ดังกว่าก็จะ ใช่ไหม
<laughs> อืมได้ได้ไว้คุณไม่ได้คนเดียวหรอกผมเชื่อเดี๋ยวผมก็ได้
เฮ้ยได้จินมาเฮ้ยได้หน้าแมว อู้ หน้าแมวบวก status เยอะจังเลยอ่ะชุดแมวอู้ชุดอุ้ยของดี ของดีดีจัดจัด
เงาเงา
ไปเลย
เงาเงา แมว
ใครให้หอน
แมว แมวมันร้องเงา เงาเงา
อะไรนะอะไรเหงียนเหงียนเหงียนน่ะ
เงา
ทำไมเธอพูดอะไรอ่ะไม่ดีเลยอะไรเหงียนเหงียนเหงียนอะไรอย่าง
มั่ว เขาไม่ได้พูดอะไรเหงียนเลยเลย มั่วไม่ต้องนะ
หมดเลย ร้องอะไรอ่ะโอ้เพลงเขาเสียหมดแล้ว สงสารเพลงเขาอุตส่าห์ดีๆ โอ้ยดาบแรงจังอ่ะ
<laughs> พี่มาเก็บธนู
ไม่เก็บหรอกเพราะไม่มีลูกธนู
เออว่ะมันไม่ infinity นะ
เรื่องนี้อะไรแท่งอะไรอ่ะ dark stick
ธนูไม่ OP เด้อ กล่องสุดท้ายไม่ได้
ฮึบรองเท้า ฮึบอุ้ยสวัสดีจ้ะ
monster เออ
สวัสดีจ้ะ
ปิดเดี๋ยวนี้เลยไอ้โกตี้โดริโทยมันตีเขา <laughs> บอกให้ปิดไม่ปิดแต่คนเราอ่ะ
ปิดไม่ทันไหมล่ะ
<laughs>
มาครับผมเหลือ17กล่อง
อุ้ยอุ้ยทำไมเขาเหลือเยอะเหมือนเขาเปิดมากกว่า 64แน่ๆเลยใช่ไหมน้องๆน้องๆเขาเปิดมากกว่า64กล่องใช่ไหมน้องๆ
เอ้ย 16 damage ว่ะ ดูย้อนได้อะโทษที ดีไม่ได้ขี้โกงแค่บางคน
<laughs> อุ้ยผมก็ไม่เคยขี้โกงนะครับว่าแต่
เคยครับผมคุณเค
<laughs> ผมไม่เคยขี้โกงคุณครับ
ยโปรเจกต์คุณครับ
ผมไม่เคยขี้โกงคุณครับ
รอบนอกคุณเคยใส่ของโชคร้ายครับ
อันนั้นไม่ได้โกง อันนั้นไม่ได้ขี้โกงครับผมใส่ของเท่ากันครับร้ายก็ร้ายเหมือนกันครับดีก็ดีเหมือนกันครับคุณไม่ต้องพูดครับ <chuckles>
ไม่ ฟังก่อนฟัง ไม่โปรอันมีอันหนึ่งที่เป็นอันที่แบบว่าเปิด 20 กล่องอ่ะให้สุ่มอ่ะ
อะไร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  อะไรอะไรอ่ะก็ได้สูงไง
10กล่องอ่ะ แล้วขอบนอกเป็นของไม่ดีแต่เธอไม่บอกเราอ่ะเออ
อะไรจะบอกเธอทำไมอะ
เธอรู้คนเดียวอ่ะเออ
อะไรจะบอกเธอทำไมอะ
เชื่อยังหรอว่าใครเป็นโกงอ่ะทุกคน
อะไรผมไม่เคยขี้โกงมั่ว
ชัดเจนอ่ะว่าโกงอ่ะแบบ
มั่ว
โกงแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง
กระต่ายไปกัดมันดิ มันไส้มันวะ
ได้ทองอีกแล้วอ่ะได้ทองอีกแล้วอ่ะหูหู อะไรเนี่ยพิงสติ๊ก อะไรเฮ้ย
เอามาดิฮะโอ้โหเขาได้อีกแล้วอ่ะ
โอ้ก็มาดิหูหู
ได้อีกแล้วอ่ะ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิทอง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 ได้จินอยู่ข้างใน
ไม่ต้องพูด
เหลือ3กล่องแค่นี้ก็ชนะแล้วป้า หมดละ
จ้า
เอาแบบว่าหมดละ
จ้า
ไหนวัดดิอยากวัดปะอยากวัดสักหน่อยอ่ะ
ไม่วัดว่ะไม่อยากวัดละ แพ้รอบนับแร่จบนะ
โอ้ยขอวัดก่อนดิขอวัดหน่อยอวด
วัดทำไมมันต้องมีอะไรให้วัดอีกอ่ะ
อวดหน่อย
ผมใส่กล่องผิดเหรอ
อวดหน่อยอวดหน่อยอะไรครับอะไรครับ
แล้วเจอเมื่อไรจะได้เจอ
อะไรอ่ะ18เหรอโอ้ยยังไม่ได้เซียวเลยยังไม่ได้เซียวเลยยังไม่ได้เซียวเลยอ่ะทำไมแกจังเลยก็มาดิก็มาดิฮูฮู
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิกุ๊กกุ๊ก
มาเลยครับ
พร้อมทำอะไร
อะไรหรอ
กินโดริโทสเหรอ กินชีสเหรอ
อะไรหรอ ไม่ไรไม่ไร
ไอ้หน้าแมวไอ้หน้าแมว
แมวพร้อมยัง
พร้อม
อย่าไปพร้อมแป๊บหนึ่ง
เอ้า ไอ้หน้าแมวกินอะไรไม่ได้เลยวะทุกคน
อย่าไม่พร้อมแป๊บหนึ่ง 3 2 1มาเลยครับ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 
ไม่ได้ครับว้าใครเขาจะวิ่งไปโดนครับว้าว ไม่โอ้โห
เออโอ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกินนะเอาจริงป้าว่าเกินไปนะไอ้นั้นน่ะมันเกินไป
โอ้ โอ้
อ้าวแม่
โอ้
โอ้ยแม่ ขี้โกงอย่าจัดเลยอ่ะ
โอ้ก็มาเลย
แม่จีอย่าใช้นั้นดิ
ร้องมาเกิดการร้องว่าเอาใหม่เอามาเดี๋ยว3 2 1มาโอ้มาดิโอ้โหโอ้โห
ไม่
โอ้โห
โอเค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 ไปผมแพ้ไปแค่นั้นแหละจบ
กระจกจังหู
จ้า จ้าไอ้หน้าแมวไอ้โอ๊ย
อะไร อะไร อะไร
โคตรโกงอะดูดิโคตรโกงโอ้โหดูดิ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 ของเราอะโอ้โหโอ้โห
อะไร อะไร
ปืนใหญ่
กระจอก ขี้เวชนตีอ่ะ
ปืนใหญ่อะปืนใหญ่อะปืนใหญ่อะ
ขี้เวชนตีอ่ะนู้กระจอกนะหูหู
ไม่ต้องพูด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 
กระจอก กระจอกจังหูหู
ไม่ต้องพูดผมฆ่าตัวตายละ
โอ้ยบอกแตก อะไรอะไร อะไรอะไร
<giggles>
โอเค อะไรอ่ะสบิม
เฮ้ยเห็นปะ
ดูเอเก็บ
สวิมลาวา SKUK <laughs>
เธอจะหนีเราเหรอ
ใช่ โอ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ยไอเกมนี้มันรู้ได้ไงว่าฉันหนีแกโดนลาวาตายเนี่ย หนีรู้ดีนะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับก็ชัยชนะอันหอมหวนชวนหลงไหลของพี่ปีแหละครับผม
<sighs>
ไปแล้วนะครับผม bye bye เอาพี่ขวัญลงนรกไปเลยไปนะลงไป
บายบายบายบา
ลงไปลงนรกไปเลยลงนรกไปเลยลงไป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 
ย โอ้ ย โอ้ย
เขาต้องเกิดข้างในเขาเกิดข้างในแน่ๆเขาเกิดข้างล่างเขาเกิดข้างล่าง